กินแล้วก็มัน
ตอนประแดกของหัน เออตักเอา
ใส่รูปเลินเมื่อเด้
ถูกเปลืองก่อนนะเสื้อเลยดีเด้อ
ไม่ได้ ลูกมัน ลูก
อืมแซ่บเอา
อัตตโมกดิ
ยันติดกอเก่าอยู่ ยันติดกอเก่าอยู่เด้อ เอาขี้ตมลูกขี้ตม
มามามา งามมุด
เกี่ยวเจประมาณผู้ไหนผู้ใด
มานเลยเนาะ
อืมเดี๋ยวเด้อ
งามมุดยายไปเถอะแล้ว
บิ๊กนะอายนะยับ
นายทำบ่น่าเสื้อไปบึ้นยวงกันเนี่ย
เนาะ
อืม
อย่า
มานะคะมานะคะ
อืม
มาหำเข้ามา
กินห้ำ
มาชั่วโมงนึงเดี๋ยวเลิกกันไป
จังมาน เจ้าดอกกินสมโมงคนละย่านแต่มันค่ำยายว่าสิบโมงครึ่งโปจะสิบโมงครึ่งจังกูจะได้ก็ค่ำหรือเบ้อ
เออสิบเอ็ดโมงเสียหิวข้าวแล้วข้างไฟสิบเอ็ดโมงแล้วไฟเออไปหิวข้าวแล้วไป
ลูกก่อนเด้อ
เจ็ดมือ อย่าลงโอ้โห
โอ้
มันจะรอดอยู่บ่
ปาดคอมันปาดคอเนี่ยเป็นผู้ประสบภัยเดี๋ยว
มือไผมือมันหรอกเนาะอยากละมัดตะห้านเนาะ
มากินกินแล้วมากินแหน่ดิเก็บไว้อมนะเดี๋ยวกินเอาได้
อืม
เข้านี่นะเดี๋ยว ปั่นเลย
อาหารเฮาละปั้นอยู่ในร้านอาหารจริงเลย
อืม กินทำผักหวานเนี่ยกิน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 อะไรหมาน
เผ็ดมันแซ่บอ่ะเนี่ย
อืม
แล้วเข้ามาอีกแล้วแปลก
เยอะบอกเลย
ก็เอาทหารเขมรแต่ละคน
นี่นะ
บุกซะเหลือเกิน
อีชูอีชินจนยอม ก็เข้าค่ายแล้วเลย
ชอบมาห้ามมาเบอะเหรอคะบุกกุบเนี่ยตัวเนาะ
ไอ้เปอะอะ
อืม
ตึงเงียบระมันระมันเพราะให้มันวุ่นวายเสมอมันเงียบเบอะเบือบก็เอาเบอะซ้อมกีฬาดูสิไอ้โล
เอ้ยไปแข่งความเยอะเลยวะ
ตึงโต
อืม
เฮียนเนาะ
มันสุกอะไรตัว
เฮียนเนาะ
กีฬากลุ่มไป
เวลา เวลาเทศเวลากลุ่มเลย
ว่าใครมาแล้วดีกว่า
เอาหยัง
ใครใครคนคนพักกินกับเฮ็ดอีแซ่อืม
แอมเนาะ ลงพักแอม
พูดไปแล้ว
บอกเออขันอีก
แต่เรามันก็มี แล้วเหลือฉันเน่าหมดยับเอาอีก
เอามาเงา
นี่นะมันก็อาการได้มีมันย้าย
เออมากินไข่แดงนะ
โอ้ยีบ
มาแม่นี่ปักดากกู
จะไป ต้นโถ ไหน
ลองดู
หนังตั้งนานบ่ปัก
ปักเลยนะอดเอา หมดความอดทนเหมือนกัน
มันปักเนี่ยเพื่อไปอ่ะ บ่มันปักไปถึงมั่งมันถึงมั่งก็ดอกบลุกเนาะ
พายอยู่หันเลยไป
ประเด็นนี้
ประเด็กหอบปีแล้วนะ
ประเด็นนี้เราบูชอมัน
แซ่บแล้วตักถั่วใส่ถั่วชอบอ่ะ
เออเซิร์ฟ
เงี้ยไม่แบบบัดใบละ
อันนี้ไงเออมันสหัส
อืมแอมนี้
ปีอย่างเงี้ย
เลย
เนี่ยนะ
อืม
ไม่ว่า
อืมอืมอืม
เออเสียบาทเลย
อืม
ปล่อยคอย
มันอยากแจกอีปันซอซอด้วย
ซึ่งความ
บอกเดี๋ยวเอาก่อนบ่าวดูแจกอีปันซอซออย่ามาตั้งเดี๋ยวเขา
อืม ดึงเสียบาทจองเสียบาท
เออ
ให้เล่นเป๊ะเอาเนี่ยวงคนละกันนะวงเขาอะ
เนี่ยนะก็บ้าก็หม้อก็เยอะ
พี่ก้อยนะ
ถ้า เต็ดไม่ค่อยบื้นจะต่างนอนจักจ้องเจอเจอ
เสียเต็ม ก็หม้อให้ยุ่ง
แล้วก้มเขากินเนี่ยตัวเจ้าจริงฮะ
มีทานจีกบ่
ป้อนคะแนน
มีทานจีกบ่
ชอบเหรอ ชอบเป็นไง
อืมสองปีแล้วนะ
บอมอังเหรอบอม
อืมเนาะ
อืม
ซึ่ง
อังจมไปอยู่มองเนาะเลือบัด
ไอ้ทำนะ
ก็คือจ้าเชิงก็โจรนัดอันเปื่อยนี่เลยเสียสิ
มันจะส้มไปอยากมันคอยบ่ค่อยกิน
อืม ก็โจรนัดหลาเสือ
แค่แกงบ่แซ่บมัน
อืม
เปื่อย
ส้มเนาะ
มันส้มมันออกส้ม
ให้แบบแต่ประเดี๋ยวจะแบบอะบ้องอะลึกบอยเลยแบบ
ไม่เคยจำเลยนะ
อืม
ที่ระเบิด
เยอะอะลึกอะลึกประเดี๋ยวเยอะ
ไงกันเนาะเนาะ
ไม่ต้องชอบมันใครจะ
ให้เจ้าไว้ให้จังจบไปแบบติดเลย
อืม
ไม่เคยตัก
เขาไม่เจาะเขาไม่เจาะ
ตัก ตักมาผสมมาด้วยเลย
บ้านมันเจาะลึกเลยเจาะมันละงัด
เอาแรกที่ เจาะหมกปะแต่กันเฮ็ดกระปุกก็ละ
อืม
บัดที่อีแจเถอะทั่วปีละหกเดือนข้ามไปจะกินนะ
มันให้ช่วยแล้วเอออมนะ
คั่วลึก
อืม
คนเบอร์คน
คั่วลึกเหรอ
ไม่ชอบมัน
ช่วยแล้ว
ต้อมมาลุกแบบ
อายุแต่เอ๊ะแล้วออกนะ
อืมมันเย็นไปได้นะ
โอ้โห
อืม
เจาะไปอย่างเป็นมุกนะ
อืมจบไปดิ
อืม
แง่แต่นะ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวก็อันนั้นไปจากไปโอมละไอ้มาลาย
ไม่ไอ้สบายเนาะ
อืมที่เด็กก่อนกัน
จะมา อืม
เออเรียกมันก็เอา
เอาลูกเนาะมันเนาะเออก็ไม่ไหว
เรียนก่อน ชอบเด็ก
น้องเขานึกว่าบ่แซ่บไป
ทำไมเป็นจังไดฝาดบ่ฝาดแห้งบ่
อืมผสมเนาะมันหวานเป็นสมิกหวานเนี่ย
แก่เนาะ แม่น่ะ
ไม่ได้ฟาด
เอาไปไปไม่เอ็มก็ต้องแน่เลย
เออมันจะออกส้มๆอืม
มันจะเอาส้มๆจังน้อยมันจะเอาเนาะอะไรแบบเนี้ย
เออสมิกหวานเนี่ย
ไอ้เราจึกเนาะ
หวานจิ๊บ พูดนะเอาละยำยำจึกจึก
เอาลองจึก อืมไม่เหรอแกอะไรเจียอะไรก็ต้องไปมาชมพู
เนาะ อืม
เออนะ เป็นที่จากข้างไฟหนูนอกทาง
เมื่อวานลมอยู่แบบ
วันเริ่มเหรอ
เหรอ
เออใช่ ต้องหรือต้องไฟฮะ
มันไฟมันสุดแล้ว
อืมคือค่ะ
ไม่เอาเอามา
แต่ของแม่ เพื่อนแล้วนี่ฮะแซ่บเหรอ
กินเป็นไหมลูกไม่เป็นใช่ไหม
เหมือนกัน
คุณแม่ไม่เคยพากินเหรอ
เรากินกะปิแล้วมันไปเยอะ
อืม
หมาบังเหรอเสีย
เขาแล้วแม่เขาเราบอกเลยพาทุกทางยาก
อืม
อืม
ตื่นเช้ามาก็ทอดไข่ดาวใส่ไส้กรอกขนมปังให้ลูกกินทุกวัน
เจ็ดยาวพ่อแม่เขามีพากิน อืม แม่นเหรอ
ตอนเช้ากินขึ้นมากิน
เออ
พาหนูมาทำอะไรเนี่ย
ไข่ดาวเข้ายิมเนาะ
อืม
ตอนบ่ายไปไหนฟิตเนส
รู้สึกผิดไหมเนี่ย
ไม่ ตอนบ่ายไปฟิตเนสสี่โมงเย็นไปว่ายน้ำ
บ่มีผู้ใดมัก บ่มีผู้ใดมักคือกูจะคน
ขึ้นไหนก็ไปตีกอล์ฟแล้วเนาะ
ที่กูรู้
หมาบ่มักดอก
มันยังบ่
แต่
คนพบเจ้าของจากเขาซำนี้เขาก็ยังบ่ได้มัก
อะไรแต่กูไปแต่น้อย
อ้าวเออเนาะ
นี่ให้อยากไปพู้นแหล้วเนาะ
อืม
อืม
ติดอะไรเปิดยายกิมยายเล่เนาะติดเนาะการไปบุญดัง
เนาะ
เออเรียนรู้เปะ
ที่เราก็บ่อยากให้ไปปานใดแล้วน้อย
ไป ไปหาตาม
อืม
ว่าเป็นโทษ
จักรจงจักจั่นเนาะ
ไปหาหอยนะย้านจกหูย้านหยังเพิ่นก็บ่อยากให้ไปปานใดแล้ว
แต่อะไรห้องสำนักก็ติดก็ก็ไม่บุญดังเลย
จะมาขุด ขุดกูฮูเนาะ
ไปน้ำเพิ่น น้ำยายติมยายเล่
คือมันไปคั่วก็เตื้อยเหมือนเหรอ
อะไรมาองเปอะนะอะไรหมุดจกเส้นจับ
มันไม่ก็เตื้อยแล้วก็เต้เหรอเชื่อไปคั่วก็เต้
ตัวตัวตัว
อินตลอดเนาะ
อืม
ก็
โอเค
จำติดตาติดจักจั่นเก็บไข่จักจั่นข้างเฮือนเดียปวนหั่นน่ะเนาะภาคขนาด
อ่า
ลมแรงเลย
เป็นไปญาติไฟไหม้อารมณ์แบบนี้
ไม่
ไม่ให้จะให้เปิดเลย
เจ็ดสี
พอไปแทนจังบอกว่า
ไฟหน่อยหนึ่งขึ้นมาก็ล่ามเลย
จะมาให้เนาะไอ้กันเนาะเนาะลุงเนาะคนโต๊ะ
ฝนตก
ฝนตกฟ้าเรือมา
ฝนตก
ไฟไหม้อยู่บ่
ละ ที่เราไปพุ่นละมาแวะ
ไม่
ปีที่แล้วเนี่ย
นี่ละ
ปีก่อนพุ่นละ
อืม
การเริ่มก็มันก็
หวา
อีก้อนอีการละอายไปอยู่
ที่
พี่ตายนี้พี่เอาเนาะลุงเนาะ
บ่
อีการละอายไปอยู่
พี่ตายเหรอวะ
อืม
พี่กาย
ไม่ไหมคะ
ก่อน ไปก่อน อีก้อน
ปีก่อนพุ่นที่เรา
ก่อนค่ะปีอายุหัน
ที่เราเจ็บโบกหั่นเออ
เออพี่ก้อน พี่ก้อน
ปีที่แล้วฝนบ่
พี่กายลูกมัน
ไฟบ่ไหม้เหรอวะ
พี่กายหนูอยู่นี่ไปก็เขาพูดพี่กาย
ก่อน
มันใส่มีอยู่แล้ว
ก่อนที่เรา
ฟ้าฟ้าลงแล้วพากันเสียงนะ
แล้วก็ตกตก
เออ
ตกอันนั้นแล้วเจ็บโบกแล้วไปต่อกูละมือไอ้ชีวิต
เออ
มือใหม่มาเศร้าแล้ว
หน้าหน้าบดตรงน้ำหลวนเนาะ
รถล่ม
อืม
บ่เห็นหลุมอ่ะ
ทั้งฟ้าทั้งแม่บ
เจ็บไปก็เจ็บไปขี่ไปเจอแล้วก็เศร้าเจ็บแล้ว
ตี
เห็น
ตีขึ้นเทียงหัน
เออ
ฝ่าฝ่ามาแม่เป็นแม่ก่อนหมู
เตียง
บ้านน่ะก็มือไผถอย
เตียงน้อยๆเลยคนตั้งบ่มีมังเต้นนะฮะ
เพราะ
ทำแบบไหน
ใครนำวะเออเม
มาแก้วเอาไหม
เนี่ย
แม่
แม่
แก้ว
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 อืม
เพียงปานซานเจ้าอะคนเต็มนั่นน่ะมันลงอะไร
เที่ยงน้อยๆยัดเข้าไป
เอาไปยังหัวตอนไหนนะหัวตอนฟ้าผ่าปีแม่ลงก่อนหมูเอาปีไปใส่ไปโตไปโตมัน
โยยานเนาะฝ่าไม่เนาะ
แต่ก็บ่ได้ถอย
เรียกจะขึ้นได้จังไดบัดคนเศร้าแล้วใจลงยากๆจะเพียง
เพียงน้อยๆนึง
ยานฟ้าเหลือม
เต็มหมดเถียง
อืม
อย่างปีนี้มันมาออกเลย
เอาอย่าง
ออกก็เห็ดแล้วเหรอฮะแต่ว่าอะไรอะไรแบบจัง
มันเป็นเห็ดดิน เห็ดดินเห็ดละโงก
เห็ดละโงกสองปีเลยเอา เอายัง
ยังยัง
ไปไปก็ได้กิน.